ไม่ใช่สูงไม่ใช่สูง
ตีไว้
อะไรนะ
ตีไว้ ตีไว้
โปรเบิร์ดครับโปรเบิร์ด
ลงไหน ตัวมัน ลงไหน
ธงแทงกระทงแทง
เออ
เอาธงแทงเลยเหรอ
<laughs> ได้ก็ดีดิ
นี่ไม่บอกกระทงล่ม
<laughs>
ว่าคอกแม่ อันนี้อะไรเลยเนี่ย อ๋อ ไม่หรอ
เออ
เดี๋ยวปล่อยใหม่ฮะ
แวดแวดอย่างนี้
โอ้ยร้องลั่นเลย
แม่งร้องถุงมาหลายทีแล้ว
แม่เนี่ย
เกี่ยวเกี่ยว
ซี
มาแล้วครับผม
มาแล้ว ตัวได้ตัวได้ตรงนี้
นี่
โอ้ย
โอ้ย
ได้แล้วเว้ย
โอ้ย ก็ได้อยู่แล้ว
หวานก่อนนะ หวานนะ
ทำไมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวรุด
น้องเนี่ยก่อน
ไม่ได้เห็นหน้าแล้ว
เฮ้ย
ได้เว้ย
ครบครบทุกครบเครื่องครบเครื่องคลิปนี้ครบเครื่อง
แม่งของกูแม่งลั่นแจ็คขาดเลย เออตัวแรก
โปรเบิร์ตอัดอินซีครับผม
แล้วเรื่องของเรื่องกูเปิดไปก่อน
มาแล้ว
ยกนิดนึง ยกยกตรงไหนวะยกเฮ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นกันขึ้นกันขึ้นกัน
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นี่ครับโปรเบิร์ตโปรเบิร์ต โอเค